ยามาฮ่าสักคันผ่อนถูกๆอ๋อเพจนี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ยะ
อืมยามาฮ่า เตชอัมพร เดี๋ยวนี้ตรงไหนมีผ่อนถูกๆมั่ง เดี๋ยวนี้มีโปรเปล่า อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ยามาฮ่าฟิน อ๋ออยากได้
อยากได้เหมือนกัน
เตชอัมพรยามาฮ่าสแควร์จัดให้
ดี
จักรยานยนต์ยามาฮ่าวันนี้ยามาฮ่าช่วยผ่อนสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท และแถมประกันหลังการขายอีก ห้า ปีให้กับทุกคน แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่าถึง สิบห้า ล้านบาทยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีป่ะล่ะ
ดี
ดี
ลูกค้าที่ซื้อรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นที่มีขนาดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสาม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม จะได้รับสิทธิ์ในการร่วมชิงรางวัล ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีป่ะล่ะ
ดี
ดี